สวัสดีครับทุกๆคนผมชื่อ Tham Prawattree นะครับเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทำธุรกิจร้านอาหารไทยมา ยี่สิบห้า ปีแล้วครับเริ่มแรกในการทำธุรกิจอาหารก็เริ่มจากครัวการบินนะครับของ แอล เอช ซี Sky Chef Lufthansa นะครับที่ประเทศพม่านะครับหลังจากนั้นก็ได้มาร่วมงานกับ Blue Elephant ครับเป็นภัตตาคารแบบ Fine Dining นะครับ ได้เดินทางไปทำงานหลายประเทศเลยครับกับ Blue Elephant นะครับแล้วก็ได้ไปร่วมงานกับบริษัท Yum Restaurant International นะครับหรือ วาย อาร์ ไอ นะครับถ้าพูดยำอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูด เค เอฟ ซี กับ Pizza Hut นั่นแหละครับบริษัทยำเป็นเจ้าของแบรนด์ของ Pizza Hut และ เค เอฟ ซี หลังจากนั้นผมได้ไปร่วมงานนะครับดูแลธุรกิจร้านอาหารไทยนะครับชื่อ Thai Express และ Basil Thai Kitchen มีอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าสาขานะครับกระจายอยู่ในหลายประเทศในเอเชีย แต่ผมประจำอยู่กับ Minor Food Group นะครับที่ประเทศสิงคโปร์ถ้าบอก Minor Food Group ใครอาจจะไม่รู้จักครับ Minor Food Group เป็นเจ้าของแบรนด์อาหารชื่อดังในหลายแห่งนะครับในเมืองไทยอย่างเช่น Sizzler นะครับ Burger King นะครับ Swensen's หรือ Dairy Queen ในทุกคนอาจจะรู้จักนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมประจำอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางมาร่วมงานนะครับกับบริษัท Wow Thai Food Holding Company นะครับก็คือบริษัทที่จดทะเบียนนะครับในประเทศ the netherlands นี่เองครับ ก็ทำธุรกิจร้านอาหารไทยนะครับชื่อนะครับ pad thai นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มได้มาทำเข้าปีที่สองแล้วนะครับผมยังมีอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ทำนะครับเป็นร้านอาหารอีสานชื่อปาราเดอร์นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ถ้าเกิดใครมีเวลาก็แวะไปดูได้นะครับ ครับผมในปัจจุบันนะครับร้านอาหารไทยเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นมากมายนะครับแล้วก็มีกระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ โดยเฉพาะใน europe และอเมริกานี่มีร้านอาหารไทยตั้งอยู่เกือบ ทุกๆประเทศนะครับแล้วก็มีจำนวนสาขาเยอะแยะมากมายในประเทศ the netherlands เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศใน europe นะครับที่ มีร้านอาหารไทยเกิดขึ้นมากมายนะครับซึ่งร้านอาหารไทยนี้ก็เข้ามามีบทบาทไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วในสหภาพ europe นะครับซึ่งก็เป็นคนไทยนี่แหละครับมาเปิดนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับรูปแบบของร้านอาหารไทยก็ได้เปลี่ยนแปลงมากมายเป็นหลายแบบนะครับมีทั้งแบบ Fine Dining มีทั้งแบบ Casual Dining มีทั้งแบบซื้อกลับบ้านนะครับซึ่งในภาพใหญ่ๆเราก็จะเห็นมีอยู่สามลักษณะนะครับซึ่งในแต่ละลักษณะนี้ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าบริเวณไหนนะครับแล้วก็ตลาดไหนที่เป็นที่ต้องการของร้านอาหารแต่ละประเภทนะครับซึ่งแต่ละร้านอาหารเนี่ยก็มีสูตรนะครับมีตำรับในการทำอาหารนะครับเพื่อที่จะจำหน่ายให้ลูกค้าแตกต่างไปในปัจจุบันนี้นะครับร้านอาหารไทยก็มีการเปิดขยายกันมากขึ้นหลายๆสาขานะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันมากขึ้นทั้งมีเจ้าของที่เป็นคนไทยด้วยแล้วก็ไม่เป็นคนไทยด้วยหรือบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของเองแล้วก็ทำเองด้วยก็มีนะครับซึ่ง อันนั้นก็กำลังได้รับความนิยมแล้วก็มีมีแนวโน้มนะครับในการที่จะสามารถเปิดขยายสาขาได้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมมองว่า โอกาสนะครับโอกาสในการเติบโตธุรกิจร้านอาหารไทยใน the netherlands เนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับยังมีอีกเยอะนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยร้านอาหารจีนนี่เข้ามามีบทบาทมากนะครับแล้วก็มีจำนวนหลายสาขาตั้งอยู่หลายที่เลยใน the netherlands ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเจ้าของธุรกิจร้านอาหารไทยก็คือคนไทยที่อยู่อาศัยที่นี่ สมรสที่นี่แต่งงานที่นี่นะครับแล้วก็มีครอบครัวที่นี่แล้วก็เริ่มต้นในการทำธุรกิจร้านอาหารด้วยตัวเองนะครับไม่ได้มีรูปแบบของบริษัทมาทำนะครับซึ่งการขยายตัวก็จะเป็นลักษณะค่อยๆทำเป็นช้าๆหรือไม่ก็ไม่ได้ขยายตัวอะไรก็เปิดหนึ่งร้านก็อยู่หนึ่งร้านระยะเวลาผ่านไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับไม่ได้มีการขยายกิจการเพราะว่าทำอยู่คนเดียวหรือไม่ก็ทำกับครอบครัวซึ่งอันนั้นก็จะเป็นรูปแบบของเจ้าของคนเดียวนะครับต่อมานะครับในปัจจุบันนี้นะครับเริ่มมีการพัฒนานะครับร้านอาหารไทยให้เป็นรูปแบบของบริษัทนะครับแล้วก็ทำให้มีหลายสาขาซึ่งผมมองว่าการทำลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ธุรกิจร้านอาหารไทยเนี่ยมีแนวโน้มนะครับเติบโตขึ้นอย่างมีระบบได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าช่องทางโอกาสในการทำร้านอาหารใน the netherlands เนี่ยมีมากนะครับจึงสามารถเติบโตได้อีกเยอะและแน่นอนครับอุปสรรคก็ต้องมีเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาวัตถุดิบแต่ถ้าจะว่าไปแล้วในสมัยนี้เนี่ยวัตถุดิบหาง่ายกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับตอนผมเข้ามา europe ใหม่ๆตอนปี สองพัน เนี่ยนะครับวัตถุดิบจากเมืองไทยเนี่ยหาค่อนข้างยากมากเราต้องนำเข้าวัตถุดิบทุกชนิดมาจากเมืองไทยแต่ ยี่สิบ ปีต่อมานะครับสามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายขึ้นอ่าแล้วครับแล้วก็สามารถนำคนนำพ่อครัวต่างๆมาทำงานได้สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าอุปสรรคเนี่ยมีน้อยนะครับแต่สิ่งที่เราต้องแข่งคือคุณภาพแล้วก็มาตรฐานในการทำให้ร้านเราเนี่ยนะครับบริการอย่างดีแล้วก็อาหารอร่อยนะครับแล้วก็มีคุณภาพเสมอต้นเสมอปลายอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับผมธุรกิจ Delivery เนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองความสะดวกสบาย ของลูกค้านะครับเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้ประกอบการถ้าเกิดถ้าต้องการทำธุรกิจ Delivery นี่มีสองส่วนนะฮะคือส่วนที่ไปส่งเองแล้วก็ส่วนที่ให้คนมาคนไปส่งให้นะครับอันนี้ไม่รวมที่ลูกค้ามารับเองที่ร้านนะครับทีนี้ส่วนที่ไปส่งให้นี่คือเรามีหน้าหน้าที่รับผิดชอบต้องจ้างคนเอาไปส่งเองให้ลูกค้าที่บ้านซึ่งเราก็ต้องเสียค่าจ้างพนักงานเพื่อขับรถไปส่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงให้ดีก็คือ เราควรจะจ้างคนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยควรจะต้องมียอดขาย Delivery เนี่ย กี่สิบกี่ร้อยยูโรถึงจะคุ้มค่าจ้างที่เราจ้างมานะครับทีนี้ถ้าเราไม่จ้างนะครับเราก็จะต้องใช้บริการนะครับ third party หรือบริษัทที่ส่งให้อย่างเช่น Uber Eats หรือ Deliveroo นะครับซึ่งบริษัทสองบริษัทเนี้ยจะมีหน้าที่จัดหาคนส่งอาหารมาให้เราและแน่นอนนะครับเราก็ต้องแบ่ง ผลตอบแทนนะครับหรือคอมมิชชั่นให้กับบริษัทเหล่านี้อาจจะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ข้อตกลงนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับคือเรื่องของการจัดการบริกำไรของเรานะครับการจัดสรรเงิน สมมติให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดเรามีค่าเช่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีค่าแรงพนักงานเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีต้นทุนอาหารอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งร้อยเนี่ยลบไปแล้วเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องจ่ายให้กับบริษัทที่ส่งอาหารให้เราเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้ว่าและต้องตระหนักให้ดีว่าเราเหลือกำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีทีนี้เวลาทำต้นทุนอาหารเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่นำมาประกอบเป็นอาหารอย่างเดียวนะครับไม่ใช่คิดเฉพาะวัตถุดิบ เราต้องคิดแพคเกจจิ้งหรือภาชนะกล่องที่ใส่อาหารด้วยเมื่อรวมไปแล้วเนี่ยจะต้องให้ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมิฉะนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับเราจะไม่เหลือกำไรเลยหรือเหลือกำไรแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดสินใจใช้คนส่งอาหารให้เราก็ต้องมั่นใจว่าเราเหลือกำไรบ้างนะครับไม่ใช่เราจ่ายให้กับบริษัทส่งอาหารอย่างเดียวแล้วเราไม่เหลือกำไรเลย ครับผมเรื่องที่เป็นที่จับตามองแล้วก็ยังอยู่ในสภาวะเหมือนเดิมเหมือนกันก็คือเรื่องของโรคระบาดนะครับโรคระบาดโควิด สิบเก้า กลายเป็นโรคระบาดที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะครับ จริงๆแล้วจะถามว่าร้าน pad thai เองเนี่ยได้รับผลกระทบมากไหมก็มากเหมือนกันครับได้รับผลกระทบมากเนี่ยนะครับในเรื่องของจำนวนลูกค้าที่หายไปนะครับลูกค้าที่มานั่งทานในร้านนี่ก็ไม่มีนะครับทีนี้สิ่งที่เราได้ก็คือ Delivery นะครับแต่ก็ยังไม่มากเพราะว่าร้านเรานี่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับไม่ได้อยู่ในเขตบริเวณที่ อยู่ใกล้หมู่บ้านอยู่ใกล้แหล่งชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่มากนะครับซึ่งอันนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าร้านเราที่ตั้งอยู่ในเขตนักท่องเที่ยวนี่ได้รับผลกระทบนะครับช่วงแรกๆนี่ยังพอมีลูกค้าบ้างแต่พอมาครบหนึ่งปีเนี่ยมีความชัดเจนเลยครับว่าผลกระทบที่ตามมาคือจำนวนลูกค้าที่ลดน้อยลงไปเยอะมากนะครับเพราะว่า สิ่งที่ ก่อนเกิดขึ้นเนี่ยเรามีลูกค้านักท่องเที่ยวเยอะมากมายนะครับเราขายได้มาหนึ่งหลายพันยูโรแต่พอเกิดโรคระบาดมาเนี่ยสิ่งที่ เคยเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เคยมีเนี่ยก็ไม่เหมือนอย่างที่เคยเป็นนะครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกคือจำนวนลูกค้าลดน้อยถอยลงนะครับผลกระทบต่อมานี่คือเรื่องความชำนาญของพนักงานที่ทำงานนะเพราะเนื่องจากลูกค้าไม่มีมันก็ทำให้การฝึกฝนการชำนาญนี่ก็ลดน้อยลงไปด้วยแล้วก็การขยายสาขาเรานี่ก็ต้องชะลอตัวออกไปสักพักหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเดิมทีมีเป้าหมายจะเปิดให้ได้ให้ครบ ภายในสิบสาขาสิบห้าสาขาภายในปีที่ผ่านมาแต่ก็ พยายามเปิดยังยังได้ไม่ครบสิบสาขานะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็พยายามนะครับว่า จะสามารถเปิดเพิ่มได้อีกสักสองที่ก็จะได้ครบสิบสาขาพอดีนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ร้านเรานะครับก็ เรื่องยอดขายเป็นหลักเลยหายไปนะครับ กว่า หนึ่ง ล้านยูโรนะครับก็เยอะนะครับตัวเลขนี้เยอะ แต่สิ่งที่โชคดีก็คือนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีพนักงานเยอะนะครับในระบบที่ผมออกแบบมาเนี่ยนะครับใช้คนน้อยมากนะครับแล้วก็ไม่มีแคชเชียร์นะครับไม่มีคนที่จะต้องคอยมาบริการลูกค้าอยู่แล้วในในในเดิมทีเนี่ยเริ่มต้นที่ทำระบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าระบบของร้านเนี่ยทำอย่างไรนะครับก็ให้ทุกคนสามารถนำกลับไปคิดและกลับไปวางแผนได้ในอนาคตว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำร้านอาหารเนี่ย เราควรจะนำเทคโนโลยีต่างๆระบบต่างๆเข้ามาใช้นะครับเพื่อให้เราสามารถประหยัดและก็ลดต้นทุนต่างๆได้และทำให้ระบบเราเนี่ยในร้านเราด้วยนะครับสามารถ เติบโตได้นะครับแต่แน่นอนแล้วครับเราก็ยังสามารถประคับประคองไปได้นะครับ ไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีมากแต่ก็สามารถประคับประคองให้ธุรกิจนี้อยู่รอดไปได้รับเงินสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐบาลเช่นกันนะครับแต่ก็แน่นอน นะครับเนื่องจากเราเป็นบริษัทใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกบริษัทนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือ นะครับแต่เราใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในการทบทวนกลยุทธ์เราใช้วิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยทบทวนกลยุทธ์ต่างๆว่า กลยุทธ์ทางการตลาดเราควรจะทำแบบไหนนะครับผมก็ได้ทำ web shop ขึ้นมาเว็บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าสั่งอาหารผ่านเว็บของเราแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านตัวกลางอย่าง Deliveroo Uber Eats หรือ Double Salt นะครับให้ลูกค้าสั่งโดยตรงกับเราเราจะได้อะไรครับเราจะได้ข้อมูลอ่าอย่างเขาเรียก Big Data นี้มีความสำคัญมากเพราะเราสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้นะครับแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยเราจะมีแอปพลิเคชันนะครับที่รองรับนะครับระบบ iOS นะครับแล้วก็ Android นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้วิธีการใช้งานก็ง่ายครับกดเข้าไปที่เมนูนะครับเลือกสาขานะครับที่เราต้องการไปจะไปรับเองหรือให้ไปส่งก็ได้นะครับก็เลือกสาขาที่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ทำการสั่งสมมติว่าเราต้องการนะครับ pad thai ที่เป็นแบบเซตเมนูเข้าไปในนี้นะครับทำการเพิ่มลงไปให้เรียบร้อยเลือกเส้นเลือกอะไรทีนี้ถ้าเราต้องการยืนยันแล้วก็ดูนะครับว่าเราได้สั่งอะไรไปบ้างนะครับก็เลือกจะมี pick up หรือจะมีแบบส่งซึ่งลูกค้าสามารถสั่งแล้วก็ชำระเงินได้เลยซึ่งจะทำให้เราเป็นเจ้าของข้อมูลต่างๆของลูกค้าทำให้เราทำไมครับสามารถทำการตลาดแล้วก็ direct message สามารถสื่อสารโดยตรงกับลูกค้าได้ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นเนื่องจากเราไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลของลูกค้านะครับนั่นคือสิ่งที่เราใช้เวลาในช่วงเกิดโรคระบาดเนี่ยในการพัฒนาแอปพลิเคชันพัฒนาเว็บไซต์นะครับในขณะเดียวกันเราก็พัฒนานะครับตัวที่เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ของ pad thai ด้วยนะครับหรือเป็นพวก merchandise อย่างเช่นชุด cooking set นะครับให้ลูกค้าไปทำที่บ้านนะครับแล้วก็มีน้ำแกงสำเร็จรูปให้ลูกค้าสามารถซื้อไปทำเองได้ซึ่งเราใช้เวลาพัฒนาและก็ที่สำคัญ เราใช้เวลาหนึ่งปีเนี่ยทำคู่มือในการสอนงานให้กับพนักงาน ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อม พอทุกอย่างกลับขึ้นมาแน่นอนนะครับ มันต้องมีเป็นไงครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ในเมื่อเกิดวิกฤตได้วิกฤตก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดไป เราต้องใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสนะครับ ไม่ใช่โอกาสเฉพาะที่ให้ตัวเองอยู่รอดได้ ซึ่งสำคัญอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้ตลอดไปในอนาคตอย่าง sustain อย่างมั่นคงและก็อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาท้าทายแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือใจต้องมั่น ใจต้องแกร่งใจต้องนิ่งนะครับต้องดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้แป๊บเดียวครับหนึ่งปีแล้วเห็นไหมครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าพอฟ้าหลังฝนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต เรามีเวลาปีหนึ่งในการเตรียมหลายอย่าง หลายอย่างที่เราไม่ได้ทำหลายอย่างที่เราอยากทำหลายอย่างที่เราคิดจะทำในช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราได้มีเวลาตั้งหนึ่งปีในการที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับผมการทำธุรกิจร้านอาหารให้สนุกและมีประสิทธิภาพเคล็ดลับเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หัวใจของการทำธุรกิจร้านอาหารนี่คืออาหารต้องอร่อยบริการต้องเป็นครับต้องดีสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแน่นอนเป็นมาตรฐานขั้นต้นที่ร้านอาหารทุกร้านต้องมี ไม่ว่าจะทำร้านแบบไหนอาหารต้องอร่อยบริการต้องดีสองสิ่งนี้มาคู่กันทีนี้ถ้าเราอยากจะทำร้านอาหารของเราให้สามารถดำเนินจัดการไปได้อย่างราบรื่นนะครับโดยไม่มีอุปสรรคหรือมีก็มีให้น้อยที่สุดและเราสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเฝ้าร้านอาหารของเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลว่าอาหารจะอร่อยไหมจะได้รสชาติอย่างที่เราต้องการไหมนะครับหรือจะมีใครดูแลร้านให้เราจะมีมาตรฐานอย่างไรจะทำแบบไหนถึงจะมั่นใจได้ว่าธุรกิจนี้จะอยู่ได้ห้าปีสิบปีสามารถส่งต่อให้ลูกหรือถ้าเราอยากจะขายธุรกิจให้คนอื่นเขาไม่ได้แค่ชื่อร้านไปแต่เขาได้มาตรฐานนั่นแหละครับที่ผมกำลังพูดว่าทุกคนสามารถเรียนรู้หลักวิธีการสร้างมาตรฐานในร้านอาหารของตัวเองได้ง่ายๆผมจะยกตัวอย่างอย่างธุรกิจร้าน pad thai นะครับเราสร้างมาตรฐานเรื่องของ quality หรือคุณภาพอาหารโดยการนำคู่มือนำวิธีการทำอาหารต่างๆซึ่งเราเรียกว่า Standard Operating Procedures หรือ เอส โอ พี ซึ่งจะอยู่ในคู่มือของครัวซึ่งคู่มือเล่มนี้จะอธิบายวิธีการทำนะครับอาหารแต่ละชนิดนะครับทำอาหารประเภทต่างๆว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรอย่างเช่นการหั่นหอมนะครับหรือการซอยหอมจะต้องทำแบบไหนต้องทำอย่างไรซึ่งคู่มือเหล่านี้จะเป็นคู่มือในการประกอบธุรกิจร้านอาหารที่เอาไว้สอนพนักงาน นะครับที่จะมีหน้าที่ในการเตรียมมีหน้าที่ในการจัดมีหน้าที่ในการทำ ซึ่งแน่นอนนะครับคู่มือเหล่านี้จะเกิดประสิทธิภาพได้ก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้จริงนะครับแล้วก็ฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคู่มือเรื่องของการบริการหรือเราเรียก Sequence of Service Manual นะครับตัวนี้ก็จะอธิบายวิธีการบริการลูกค้าแบบต่างๆนะครับวิธีการเช็ดโต๊ะ วิธีการ set up โต๊ะแบบต่างๆนะครับก็จะมีวิธีการอธิบายแบบอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับซึ่งจะใช้เป็นคู่มือในการสอนพนักงาน ซึ่งคู่มือสองเล่มเนี่ยนะครับจะเป็นอีกพื้นฐานหนึ่งในการทำร้านอาหารเราให้เป็นระบบผมเชื่อแน่ว่าถ้าอาหารอร่อยบริการดีและร้านมีระบบนะครับจะช่วยทำให้ธุรกิจร้านอาหารของเราเนี่ยสนุกนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเราจะอยู่หรือไม่อยู่แต่ระบบจะเป็นคนช่วยบริหารจัดการธุรกิจของเราได้นะครับ ครับผมแนวคิดในการบริหารจัดการร้านอาหาร ในร้าน pad thai ของเรานะครับจริงๆเราเน้นไปที่เรื่องของ productivity นะครับหรือ นะครับการสร้างความสามารถนะครับในการผลิตในการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเราพยายาม ใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานให้สะดวกให้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการวางแผนในอนาคตล่ะครับจริงๆแล้วระบบของเรานี้สร้างมาอย่างที่คนเห็นเนี่ยนะครับในด้านนี้เป็นเครื่องรับอาหารลูกค้าสามารถจ่ายชำระเงินได้ทั้งทางบัตรนะแบบพินหรือลูกค้าสามารถจ่ายได้เป็นแบบเงินสดซึ่งเครื่องตัวที่สามด้านในนั้นก็เป็นเครื่องรับเงินสดนะครับซึ่งวิธีนี้ ก็ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ทำให้เราลดต้นทุนเรื่องของแรงงานคนได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ลดคนนะครับธุรกิจเราไม่ลดคนแต่เราใช้คนให้เกิดประสิทธิภาพนะครับแล้วก็วิธีการทำอาหารของเราก็ไม่สลับซับซ้อนนะครับทำได้ง่ายแล้วก็ใครๆก็สามารถทำได้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้เรานี่ควบคุมคุณภาพของอาหารได้อย่างสม่ำเสมอและทำให้อาหารเนี่ยมีความเสมอต้นเสมอปลายนะครับ กิจกรรมทางการตลาดของเราก็มีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องของ web shop นะครับคือลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปสั่งอาหารได้เองในเว็บไซต์ลูกค้าสามารถเข้าไปใช้แอปพลิเคชันแล้วก็ซื้อสินค้าต่างๆรวมทั้งซื้ออาหารนะครับแล้วก็ชำระเงินซึ่งช่องทางเหล่านี้เราทำการโปรโมทอยู่ทุกๆสัปดาห์นะครับซึ่งผมคิดว่า แนวทางต่อไปในอนาคตเราก็คงจะเพิ่มฐานลูกค้าให้มากขึ้นและขยายธุรกิจร้าน pad thai ออกไปในเมืองใหญ่ๆสำคัญสำคัญใน the netherlands แล้วก็ในปีหน้า เราก็จะไปเปิดสาขาที่เยอรมันนะครับเป็นประเทศแรกนะครับแล้วก็ตามด้วยประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็หวังว่า ธุรกิจของเราเนี่ยจะสามารถช่วยส่งเสริมโฆษณาธุรกิจร้านอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักกับชาวต่างชาติได้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ สรุปทิ้งท้ายในวันนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ผู้ประกอบการร้านอาหารทุกๆท่าน นะครับให้ คำนึงถึงเรื่องของการทำนะครับระบบปฏิบัติการร้านอาหารที่เป็นเลิศหรือที่เราเรียกว่า Operation Excellence นะครับ ระบบปฏิบัติการร้านอาหารที่เป็นเลิศตัวนี้ก็คือการปฏิบัติการทำงานในร้านอาหารที่มีความเป็นเลิศเพื่อทำให้ธุรกิจร้านอาหารของเราเนี่ยสามารถเติบโตและก็อยู่ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการทำงานในการวางแผนนะครับอย่างในธุรกิจของเราเองนะครับเราก็กำลังจะเริ่มใช้แพลตฟอร์มใหม่นะครับในการเข้ามาควบคุมต้นทุน เข้ามาควบคุม Inventory หรือสต็อกสินค้าและแน่นอนสิ่งที่กำลังมาฮิตมาแรง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในก็หนีไม่พ้นเรื่องของ กระแสเงินที่เป็นสกุลเงินทางดิจิทัลหรือเราเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็คือเรื่องของ Bitcoin นะครับผมได้ยินเรื่อง Bitcoin มาพักใหญ่ๆหลายปีแล้วนะครับก็ศึกษาอยู่นะครับว่าเราจะสามารถนำ Bitcoin ตัวนี้มาใช้ในธุรกิจของเราได้หรือไม่ในช่วงสามปี สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มีทั้ง เค เอฟ ซี McDonald's Starbucks หรือ Burger King นะครับ ก็ได้เริ่มขึ้นมาการใช้ Bitcoin ในการชำระ ซื้อสินค้าหรือบริการนะครับหรือการใช้สะสมแต้ม ซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการสมมุติค่าเงินขึ้นมานะครับในทางดิจิทัลและมีการควบคุมนะครับมีมาตรการในการควบคุมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจว่าสกุลเงินที่เป็น Bitcoin เนี่ยนะฮะสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายในอนาคตก็จะมีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับนอกจากทุกวันนี้ เราสามารถชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆในโทรศัพท์มือถือโดยที่เราไม่ต้องถือเงินเราแค่มีบัญชีมีเงินของเราอยู่ในบัญชีธนาคารเราไปซื้อของแล้วเป็นไงครับก็แตะอ่าแตะแค่โทรศัพท์ก็สามารถชำระเงินได้ในอนาคตเราก็สามารถใช้เงินสดเราไปซื้อสกุลเงิน Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีแบบต่างๆเพื่อมาชำระหนี้สินค้าสินค้าต่างๆได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ศึกษาให้ดีนะครับว่า มันคืออะไรและจะต้องใช้อย่างไรเมื่อไหร่มีการเริ่มใช้แล้วในธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับทั้งในแคนาดาในอังกฤษในรัสเซียนะครับก็คิดว่าคงไม่นานนะครับขอให้ศึกษากันเตรียมมือความพร้อมให้ดีนะครับว่าเออมันคืออะไรนะครับก็ขอให้ผู้ประกอบการร้านอาหารทุกๆท่านนะครับมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำร้านอาหารแล้วก็พัฒนาระบบพัฒนารูปแบบวิธีการทำร้านของตัวเองให้มีความชัดเจนเพื่อที่จะช่วยทำให้เกิดระบบปฏิบัติการร้านอาหารที่เป็นเลิศหรือที่เราเรียกว่า Operation Excellence แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ